ฝนตกรินรินหอมกลิ่นดิน ทุกไอฝน จากบ้านนามาโดน สิเป็นจั่งใดน้อป่านนี้ ฝนย้อยลงมา ท้องไร่ท้องนา หญ้าเขียวขจี หน่อไม้ไผ่ ผักติ้วกุดจี่ ฮอดมื้อนี้ไผสิสนใจ สวัสดีครับนะครับพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกับครูโน๊ตลูกอีสานคือเก่านะครับ มื้อนี้พามากินข้าวรอบเกือบสิบ่าย 3 แล้วพี่น้องนะครับ ตั้งแต่เช้าเพิ่งได้กิน พี่น้องเอ้ย ทอดอันปลาร้าปลานิลแหมครับ ปลาแดกปลานิลแหมพี่น้องเอ้ย บัดทีนี้กลิ่นอบอวลไปทั่วห้องอยู่ โอ้ย ขนาดเอาออกไปทอดข้างนอกเด้ครับ เป็นทอดปลาร้าปลานิลสมุนไพรนะครับ ปลาแดกปลานิล เอาไปทอดข้างนอก กลิ่นเนี่ย โอ้ย เขาได้ปิดห้องเบิดพี่น้อง <laughs> เขาได้ปิดห้องเบิดพี่น้องเอ้ย แม้แต่เจ้าของก็ยังปิดนะครับ คันบ่ปิดบ่ได้นะครับ โอ้ย ปู้น กลิ่นอยู่ มือยังติดอยู่ ขนาดล้างออกแล้วนะครับ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเอาเด้อ เป็นจั่งซี้ล่ะ เทื่อแรกนะครับ ทอดปลาร้าปลานิลนะครับ ปลาแดกปลานิล เบิ่งแหน่ ทอดสมุนไพรอย่างดี อันนี้เห็นจั่งซี้บ่แม่นอันนั้นเด้อ บ่แม่นฝอยขัดหม้อ หรือว่าบ่แม่นอันตอกเด้อ ตะไคร้นะครับ นี่ตะไคร้นะครับ ตะไคร้ทอดนะครับ เอาไปตำนะครับ ตำ ซอย ซอยแล้วก็ตำ ตำพอให้มันเป็นฝุ่ยๆ นี่ก็เอามาทอดนะครับ อันนี้เป็นขิงนะครับ เป็นข่านะครับ ข่าทอดคือกัน อันนี้อิหยังนอ ใบบักกูดนะครับ ทอด คือทอดเป็นจั่งซี้พี่น้อง บ่เขียวคือเพิ่นแหมครับ โอ้ บ่ซ่าง บ่ซ่าง เบิ่งบัดนี้ เบิ่งปลาเพิ่นบัดนี้นะครับ อันคือจั่งปลาส้มนี่มันแตกออกจากกันไหมครับ คือว่าล่ะปลาร้าเนาะ มันก็เลยเป็นจั่งซี้นะครับ ปลาเมื่อยเนาะ มันเมื่อยล่ะ <laughs> สุดยอดนะครับ ปลาร้านะครับ ปลาร้า ปลาร้าทอดนะครับ อยากมาโดนแล้วพี่น้องนะครับ บัดนี้แนวกับอีกแนวหนึ่งก็คือตำบักแตง นี่ ตำบักแตงบ่มีบักเขือพนมมือนะครับเนาะ <laughs> บักเขือเทศนะครับ เล่นเอง ม่วนเอง บ่มีบักเขือเทศนะครับ เพราะว่าลืมเอามาแต่ห้องหมู่แต่มื้อวานนี้นะครับ กับข้าวเหนียว ผู้บ่าวไทบ้าน เอิ้นผู้บ่าว ลูกชาวนา เฮียโต้งแหม ลูกชาวนาไทยกาฬสินธุ์นะครับ ฝากติดตามช่องยูทูบของเฮียโต้งแหน่เด้อครับเด้อ ลูกชาวนาไทยกาฬสินธุ์นะครับ อันเพิ่นชวนไปขุดอีปูตั้งแต่เช้าๆ พู้นพี่น้อง เมื่อคืนก็นอนตี 3 เลยตื่นสวยแหน่ ตี 3 กว่าพู้นล่ะครับ เกือบตี 4 นอนครับ เฮ็ดงาน เพิ่นก็ทักมาตั้งแต่เช้าๆ พู้นครับ ซุมื้อนี้ลาวตื่นเช้าเด้พี่น้อง เอิ้นมากินข้าวก็บ่มา กดอันนั้นซื่อๆ สงสัยบ่อยากคือใดบุ หรือแม่นกินแล้วเนาะ ซิมแล้วเด้อ เดี๋ยวสิไปขุดอีปูอยู่ นี่ปลาร้าตอนปลานิล สุดยอด กินเข้าไป ขิงข่า ทอดแล้วพี่น้อง สุดยอด หื้นขึ้น คันสิเว้าไปแล้วคล้ายๆปลาส้ม กัดบักพริกแดงๆเนาะ แซ่บพี่น้อง กรอบๆ ใบบักกูด ทางคนจ้ำเอา บ่ต้องคุย ง่วงเอ้ย มึงเนี่ย บ่ต้องคุย โอ้ บ่คุยมันบ่ติดเนาะ ทอดสมุนไพรอย่างนี้ ครับ บักพริกเบิดพอดี เบิ่งโลดสิเผ็ดปานใด แสบปากเลย เบิ่งจากสีน้ำมันโลดพี่น้อง ตำบักแตงต้องใส่บักขามเปียกเนาะ แนวมันเข้ากัน แซ่บ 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 พี่น้อง กินผักกับก็สิแซ่บอยู่เด้อครับ เนาะครับเนาะ อันเปิดต้นด้วยเพลง เปิดรายการ เปิดรายการด้วยเพลง ฝนรินในเมืองหลวง ช่วงนี้พายุเข้านะครับพี่น้อง ก็ได้เปิดรายการ หมู่บ้านหมู่ก่อนคือว่าฝนตกแฮงแท้ แถวกรุงเทพฯ แถวชลบุรีเนาะพี่น้อง พัทยา มื้อเช้านี่ก็ฝนตกอยู่บ้านโนด ได้ยินนั่นผู้เฒ่าแถวบ้านนะครับ ญาติพี่น้องเพิ่นพากันฟ้าวเก็บข้าวว่าซั่นพี่น้องเอ้ย บัดนี้เกี่ยวแล้วแล้ว เจออุทกภัยเนาะ เขาเอิ้นอุทกภัย ถ้าน้ำท่วม อัคคีภัย ไฟไหม้ เจออุทกภัย น้ำท่วม ฝนตกใส่ข้าวแล้ว พอเกี่ยวเสร็จก็ยังมาเจออีกอยู่นะครับ เกี่ยวเสร็จแล้วก็ยังมาเจอฝนตกใส่อีก พากันฟ้าวเก็บว่าซั่น คนงานก็หายากเด้พี่น้อง ซุมื้อนี้อยากเฮ็ดของไผของมันแล้ว มันเมื่อย แถมเทิงบ่มีผู้ใดกล้าจ้างนำ วันละ 450 500 พี่น้องเอ้ย แถวบ้านโนน ของแท้บ่ได้เว้าเล่น เรื่องจริงเลย แต่ว่าคันแม่น คันบ่หยุดก็บ่กล้ากินดอกพี่น้อง กินมือมันล้างออกยากยาก เทิงกิน แซ่บหลาย มา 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 จากที่บ่มักตำบักแตงก็มักแหมพี่น้อง ต้องใส่ซ้อน บ่ใส่บ่ได้ แสดงว่ามันเอาไปได้กิน มันได้กินโดนเยอะแม่นบ่พี่น้อง เนาะ เหลืออยู่อีกตัวหนึ่งที่เฮ็ดหยังกินเนาะบัดนี้เนาะ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณพี่แซนดี้นะครับกะ ที่ส่งของมาให้นอนนะครับกะขอบคุณหลายๆนะครับ พี่น้องกะ อยู่ไกลปานใดกะ <laughs> ยังอุตส่าห์ส่งมาให้นะครับเนาะ ขอบคุณในน้ำใจนะครับพี่น้องที่มีให้กับนนท์นะครับ เนี่ยนอกจากสิเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับ <laughs> เผ็ด พี่น้องเอ้ย ตายตายตาย แต่หังแซ่บได้บัดเนี่ย จักสิพาไป ขุดอีปูแถวใดเฮียตรงก็ได้พี่น้อง ผู้หนึ่งแห่งอยากอ่านหนังสือ ทักมาหลายรอบแล้ว สิไปยามใดซั่นนะ อ๋อ พี่น้องเอ้ย แม่มันน่ะ โอ้ขอไปหลายๆบ่บ่ม่วนนะครับเนาะพี่น้องมันเป็นคำอุทานของภาษาอีสาน <laughs> โอ้ขอไปหลายๆ เผ็ดนะครับ แต่แซ่บ พอแล้วครับ เผ็ด บ่ไหว บ่ไหวพี่น้อง บ่ บานสิบ่เผ็ดปานนี้ เดี๋ยวสิหาเมนูเฮ็ดอยู่ ดัดแปลงเบิ่งก่อนนะ สิเฮ็ดเป็นบ่น้อ เบิดแล้วครับ เผ็ดพร้อม โอ้ย โอเคเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับพี่น้องที่ให้การตอบรับนะครับ หรือว่าให้การติดตามนะครับ คุยกันได้นะครับ ในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวรอชมในคลิปต่อไปนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย